สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอวอลเลย์คลิปนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารสาวไทยของเราในลีกต่างประเทศกันอีกแล้วครับ คลิปนี้มากันที่ชัชชุอรโมกศรีกับสโมสรฮิเมจิ วันนี้ถือว่าเป็นนัดที่ สาม แล้วที่ฮิเมจิทีมของบุมบิมชัชชุอรของเราลงสนามเป็นนัดที่ สาม แล้วก็ยังคงสามารถโชว์ฟอร์มกันได้อย่างยอดเยี่ยมครับสำหรับผู้เล่นในทีม ระบบทีมยังคงสุดปังคว้าชัยชนะ สาม เม็ดรวดได้สำเร็จครับ วันนี้บุ๋มบิ๋มชัชชุอรมาในลุคสาวญี่ปุ่นเลยครับ สวยมากๆเลย หน้ามาก็มาครับสำหรับบุ๋มบิ๋มชัชชุอรในวันนี้ ซึ่งชัชชุอรก็ต้องบอกเลยครับว่ายังคงฟอร์มปังร้อนแรงจริงๆ ทุบปังบล็อกดีอย่างต่อเนื่อง วันนี้ทำ top score ไปได้อีกแล้วแบบช่ำๆจนแฟนๆถึงกับแซวบุ๋มบิ๋มเลยครับสำหรับช็อตนี้บุ๋มบิ๋มกำลังจัดผมอยู่ แฟนๆก็แซวเลยครับว่าเล่นแบบชิลๆสบายๆมีเวลาจัดผมด้วยก็นี่แหละครับแน่นอนเลยในดิวิชั่นที่ สอง ทีมของบุ๋มบิ๋มฮิเมจิ ก็ถือว่าเป็นทีมเต็งแชมป์อยู่แล้ว มีดาวตบคนเก่งอย่างบุ๋มบิ๋มชัชชุอรเป็นดาวตบต่างชาติ รวมทั้งดาวตบทีมชาติญี่ปุ่นก็ร่วมทีมอยู่หลายคนเลยครับแฟนๆก็แฮปปี้ไปกับบุ๋มบิ๋มชัชชุอรครับ เล่นไปแบบชิลๆสบายๆสู้ๆนะครับ รอเชียร์ต่อครับ